สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่สิตำบักหุ่งนะคะมื้อนี้ สิตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดเผ็ดๆเลย อ้าบักหุ่งแหมมันเป็นตะกรอบแต่พี่น้อง เก็บมาแต่สวนเด้อค่ะพี่น้องมื้อเช้า เดี๋ยวสบายสิตำบักหุ่งสู่กินนะคะมื้อนี้ ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนหลาย ไปเดี๋ยวรอทาไปตำกันเลยค่ะ มาเตรียมของแล้วแล้วเด้อจ้ะพี่น้องมาตำกันเลยจ้า โอ้ย เผ็ดตายเบ้าเรื่องแล้วค่ะมื้อนี้ สบายจัดแซ่บๆเลยจ้า มาจ้ะพี่น้องตำบักหุ่งค่ะ เผ็ดๆเลยนะคะมื้อนี้ใส่บักพริก นะพี่น้องปรุงรสจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะพี่น้องปลาแดกเก่าเด้อจ้า เบิดขวดเลยพี่น้อง ใส่น้ำตาลจักหน่อย บักนาวเด้อจ้ะพี่น้อง สบายมักเปรี้ยวหวานเด้อจ้า อืม มาจ้ะใส่เส้นบักหุ่งเลยจ้า โอ้ยหามเลย ป๊าด เบิ่งสีจ้ะพี่น้อง เผ็ดแท้ค่ะ ใส่ข้าวปุ้นน้ำเด้อพี่น้อง โอ้ยสีสันเป็นตาแซ่บคักจ้า มาได้อจ้าพี่น้อง มากินตำบักหุ่งน้ำกันเด้อค่ะ แซ่บจ้าพี่น้องโอ้ยสีสันเป็นตาแซ่บคักจ้า
รอดอ่ะ
โอ้ยสีสันเป็นตาแซ่บเลยจ้าพี่น้องอืม
โอเค
เลิศค่ะ
ไม่เทปแม่มีอ๋อไม่มีหรอกไม่
เออตำเสร็จแล้วเด้อจ้าพี่น้องไปกินด้วยกันจ้าแซ่บๆเด้อค่ะพี่น้องไปกินกัน มาจ้าพี่น้อง แล้วแล้วค่ะตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งสบายค่ะ
หมูย่างด้วยนะจ๊ะ
อืมข้าวเหนียว
ลูกสาวไม่เอาเบาะรองนั่งน้องเนาะ
อ๋อ
กระบะเสียงดัง
อ๋อไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวมันหยดใส่
อืม
นี่หมูนำเด้อจ้าพี่น้อง
แกงเห็ดเผาะ อืม แซ่บมาก อืมโดนแบน
อืม มื้อนี้มีน้องมากินนำเด้อจ้าน้องสาวคนสวยค่ะ